สถาบันข้อมูลขนาดใหญ่ BDI ครบรอบ สอง ปี จัดงาน BDI Day สองพันยี่สิบห้า Next Move for Big Data and เอ ไอ โดยมีรองนายกรัฐมนตรีร่วมแถลงวิสัยทัศน์ขับเคลื่อนประเทศด้วย สาม แกนหลัก แพลตฟอร์มเชื่อมโยงข้อมูล ThaiLLM และการพัฒนากำลังคนด้านข้อมูล สนับสนุนการสร้างนโยบายบริการและความเปลี่ยนแปลงภาครัฐ พร้อมทั้งมุ่งสู่การเป็น Data Driven Nation อย่างแท้จริง
คือวันนี้ต้องต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีได้เปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Big Data นะ การใช้ข้อมูลขนาดใหญ่ในการตัดสินใจ แล้วก็ใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมือในการช่วยด้วยเนี่ย จะทำให้ภาครัฐเองเนี่ยนะครับสามารถมีข้อมูลที่เพียงพอในการตัดสินใจ และเป็นข้อมูลที่มีความแม่นยำมีประสิทธิภาพนะครับ ถ้าในภาคธุรกิจก็จะเป็นการสร้างภาคธุรกิจให้มีความเพิ่มรายได้ลดค่าใช้จ่ายนะครับ ในภาครัฐเองก็มีประโยชน์หลายอย่างเป็นการลดขั้นตอนการทำงานที่เคยยุ่งยากซับซ้อนมา แล้วก็เมื่อใช้ เอ ไอ หรือ Big Data แล้วการทำงานจะง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับ และประหยัดเวลามากขึ้นครับ คือ Big Data นี่เป็นข้อมูลที่ support การตัดสินใจของผู้บริหารนะครับ อย่างเช่น อย่างเช่นเรื่องเรื่องเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ เป็นข้อมูลที่ให้ผู้บริหารได้ตัดสินใจว่าเราควรจะทราบพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวว่าเข้ามาประเทศไทยหรือไปเที่ยวแต่ละเมืองต่างๆเนี่ยเขามีลักษณะพฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอยไง จะได้สามารถตอบโจทย์ตามที่ผู้บริโภคหรือนักท่องเที่ยวต้องการได้ ในภาคการเกษตรเนี่ย Big Data นี่ตอบโจทย์ในเรื่องของการบริหารข้อมูลที่ที่สามารถใช้เครื่องมือที่สำคัญนะครับ ในเรื่องของการเก็บข้อมูลพืชผลสภาพภูมิอากาศนะครับ ในเรื่องของการตัดสินใจว่าจะปลูกพืชผลอะไรดี แล้วก็การปลูกนั้นสภาพในในโอกาสที่จะเกิดขึ้นในเรื่องราคา ในเรื่องของผลผลิตที่ควรจะมีแต่ละปีนี่ควรจะเป็นยังไงนะครับ เป็นข้อมูลที่มีความแม่นยำมากขึ้นนะครับ ดี อี นี่ได้ได้ร่วมกับ Big Data นะฮะได้ร่วมกับท่านอาจารย์ธีรณีเนี่ยได้พัฒนาโปรแกรมภาษาไทยขนาดใหญ่นะครับ หรือ Thai Large Language Model ขึ้นมา เพื่อที่ให้โปรแกรมนี้เนี่ยมีส่วนสำคัญในการทำงานของ เอ ไอ นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดมีความแม่นยำขึ้น ซึ่งซึ่งภาษาไทยนี่เป็นภาษาที่ที่ที่ได้พัฒนาตอนนี้ผมเข้าใจว่า ใช้เวลาอีกไม่นานจะแล้วเสร็จนะครับ แต่ก็ต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะก็ตอนนี้เรากำลังสร้างแพลตฟอร์มที่ทำให้การพัฒนาสิ่งที่เรียกว่า Big Data การบูรณาการข้อมูลและการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยมีทั้งแพลตฟอร์มและทีมที่เข้ามาให้ service ตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอตรงนี้มันเกิดขึ้น การที่เราจะสร้างอะไรใหม่ๆ ในเชิงของ Data มันจะเร็วขึ้น ถ้าเทียบกับสมัยเดิมที่ต้องเริ่มจาก เอ็ม โอ ยู หลายๆอย่างเนี่ยเราก็มีการดูเรื่องของ Data Sharing Facilitation Act มีการดูเรื่องของ Data Sharing Platform มีการดูเรื่องของการทำ Data Bank เพื่อเตรียม Data สำหรับพัฒนา เอ ไอ ก็จะเป็นมุมของ BDI ที่ใช้ในการช่วยให้เกิดตรงนี้มากขึ้น ทีนี้พอ Data มันรวมศูนย์มากขึ้น มีผู้ที่เข้าใจมันแล้วเข้ามาให้บริการการวิเคราะห์ได้เนี่ยมันก็น่าจะช่วยให้มันเร็วขึ้น คือปัจจุบัน Big Data เป็นโปรเจกต์ที่ค่อยๆ ทยอยเกิดเนี่ยหลายๆที่แต่มันจะใช้เวลาด้วยด้วยข้อจำกัดเหล่านี้ค่ะ ก็น่าจะช่วยให้มันส่งเสริมให้เร็วขึ้นหมุดหมายต่อไปตอนนี้ที่ที่ฉันบอกว่าพอเราทำทีละลิงก์ทีละลิงก์ทีละลิงก์เนี่ยเราก็ค้นพบว่าเออมันใช้เวลา การที่จะให้ลิงก์ถัดไป เช่นการเชื่อมโยงข้อมูลสายซอฟต์พาวเวอร์ข้อมูลสายสวัสดิการคนเปราะบางเนี่ยมันเกิดเร็วขึ้นน่ะเราก็เลยทำแพลตฟอร์มกลางขึ้นมา เพื่อทำให้ตรงนี้มันปั่นได้เร็วขึ้นเนี่ยชื่อว่า Data Integration and Intelligence ไอตัว ดี ไอ ไอ เนี่ยเราเรียกชื่อย่อว่า ดี ทู เพราะมันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเกิดได้เร็วขึ้นอย่างที่บอกนะคะพร้อมกับมีทีม Analytics ลงช่วยดูให้เป็นทีมใหม่ด้วย